ตอนที่ 31 ชื่อตอนว่าเข้าหอ ตกดึกน้ำค้าง ยิ่งแรง จันหลบลี้เข้ากลีบเมฆไป คืนนี้อากาศหนาวเย็นมากกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เว่ยซูเมิง ปิดด่านฝึกตนอยู่แต่ในห้องตั้งแต่หัวค่ำ นางสามารถทะลวงขึ้นขั้นราชันระดับต้นได้แล้ว และยังมีความมั่นคงมาก ประกอบกับอาศัยการดูดซับพลังปราณฟ้าดินทุกวัน ภายในอารามซูเหยียน ก็ยิ่งทำให้เว่ยซูเมิงมีความสามารถที่แท้จริง เทียบได้กับผู้ฝึกตนขั้นราชันระดับกลาง เมื่อออกจากฌานเว่ยซูเมิงก็เปิดประตูห้องออกมาทันที หญิงสาวใช้วิชาตัวเบา เหินขึ้นไปนั่งบนหลังคา คืนนี้น้ำค้างค่อนข้างแรง แต่นางก็ไม่สนใจ เว่ยซูเมิงนั่งอยู่ที่นั่นคนเดียวได้ไม่นาน บนท้องฟ้าก็มีเงาร่างสูงของบุรุษหน้าตาดีคนหนึ่งเหินลอยมาท่วงท่าของเขาสง่างามเสียจนทำให้นางตาลาย ชายหนุ่มอยู่ในชุดสีหมอก ยิ่งขับเน้นให้เขายิ่งดูน่ามองเสียยิ่งกว่าสิ่งใด กูป๋อเหวินเพิ่งจะกลับมาจากการไปสำรวจวังหลวงของราชสำนักของซานพอดี เขาเห็นนางนั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว ท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็น ชายหนุ่มก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา เขารู้ว่าเว่ยซูเมิงเป็นคนแข็งแรง ทว่าเขาก็ยังเป็นห่วงนางอยู่ดี เจ้ามานั่งทำอะไรตรงนี้ น้ำค้างเริ่มตกแรงแล้ว เดี๋ยวจะป่วยไข้ได้ กูป๋อเหวินปลดเสื้อคลุมตัวนอกสีหมอกของเขาลงมา แล้วคลุมไหล่ของนาง เสื้อตัวนี้ใหญ่กว่าขนาดตัวของเว่ยซูเมิงมากนัก จึงทำให้นางดูคล้ายหนอนน้อย ที่เอาแต่ห่อตัวอยู่ในเส้นใหญ่ ทางโน้นเป็นอย่างไรบ้าง ท่านคิดว่าพวกเราสามารถหาทางขโมยประตูมิติออกมาได้หรือไม่ วังหลวงของราชสำนักของซานไม่สามารถเข้าออกได้อย่างง่ายดายเหมือนกับวังหลวงของแคว้นฟางเฟยอย่างแน่นอน กูเป๋าเหวินนั่งลงข้างๆกัน เสื้อตัวในสีขาวของเขาค่อนข้างบาง เมื่อสายลมพัดผ่านมาจึงแนบไปกับลำตัว แผ่นอกนั้นกว้างใหญ่กำยำ เว่ยซูเมิงไม่กล้าอยู่สายตาที่ตรงนั้นนาน นางจึงเอาแต่มองปลายคางของกูเป๋าเหวินเท่านั้น หวังเถียนจินเจ้าเล่ห์และระวังตัวมาก เขาเก็บประตูมิติเอาไว้ในห้องนอนของตัวเอง ที่แม้แต่ขันทีคนสนิทก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในข้าซ่อนตัวอยู่นานจนกระทั่งเขาออกจากห้องนอนไปแล้วข้าก็ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายประตูมิติได้อยู่ดี นี่คือสิ่งที่กูป๋อเหวินเป็นกังวล เพราะเขาไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการใดนำประตูมิติออกมา ท่านว่าตาข่ายล่องหนกับอาคมของถงอี้สามารถขโมยประตูมิติเหมือนกับนำแปรงสมุนไพรออกมาได้หรือไม่ เวลานี้ถงอี้ก็มีความสามารถมากขึ้นเช่นกัน ซ้ำยังได้ศึกษาค่ายกลที่ได้หายสาบสูญไปแล้วอีกตั้งมากมายอีกด้วย กูปอเหวินส่ายหน้าออกมา ประตูมิติถูกผนึกเอาไว้ด้วยแผ่นยันกับอักขระโบราณ หวังเทียนจินเป็นผู้ฝึกตนธาตุลมที่สามารถเขียนยันได้ดีควบคู่กัน ยันที่เขาเขียนออกมาอยู่ในระดับ 6 สูงกว่ายันแผ่นที่ 9 ในค่ายกล 8 ที่ทรงทำขั้นหนึ่ง ดังนั้นถงอี้จึงไม่อาจนำมันทำลายยันแผ่นนี้ได้เว่ยซูเมิ่งเริ่มเป็นกังวลขึ้นมา นางเองก็อยากจะกลับไปยังแดนตงเทียนเพื่อแก้แค้นให้กับตัวเองเต็มทีเช่นนั้นพวกเราจะทำอย่างไรกันดี เรียกทุกคนขึ้นมาปรึกษาหาวิธีการทำลายยันแผ่นนี้ดีหรือไม่ ท่าทางกังวลใจของเว่ยซูเมิ่งทำให้กูเป๋าเหวินนึกเอ็นดูขึ้นมา ชายหนุ่มยื่นมือไปลูบไล้ศีรษะของนางเบาๆ เป็นเชิงบอกว่านางไม่ต้องกังวลไป ข้าย่อมมีวิธีการแน่นอน เจ้ารู้หรือไม่ว่าผู้ที่มีกำลังมหาศาลก็สามารถฉีกทำลายแผ่นยันแผ่นนั้นได้เช่นเดียวกัน คนผู้นั้นต้องมีพละกำลังมากมายเพียงใดกัน แล้วพละกำลังของอู่หมิงเรา สามารถทำลายแผ่นยันนั้นได้หรือไม่ ยันขั้น6มีความเหนียวและแข็งแกร่ง กระทั่งอาวุธเซียนก็ไม่อาจทำลายได้ เว่ยซูเมิ่งมองกูเป๋าเหวินอย่างไม่เข้าใจ เช่นนั้นเขายังจะมีวิธีการใดอยู่อีกเล่า ชายหนุ่มรวบร่างของนางเข้ามากอด ให้ศีรษะของนางแนบอยู่กับแผ่นอกของตน แล้วเอ่ยออกมา เจ้าอยากรู้ใช่หรือไม่ว่าพละกำลังของผู้ใดถึงสามารถทำลายยันขั้น6นี้ เว่ยซูเมิ่งพยักหน้างึกๆกับแผ่นอกของเขาติดๆกัน กูเปาเหวินหัวเราะจนแผ่นอกกระเพื่อมทำให้นางรู้สึกคล้ายมีคนมาสะกิดหัวใจ คนผู้นั้นก็คือข้าอย่างไรเล่า เมิงเมิงข้ายังไม่เคยบอกเจ้าหรือว่าข้ามีพละกำลังมากยิ่ง สิ้นคำพูดของเขา หญิงสาวก็เงยหน้าขึ้นมา ท่านมีพละกำลังมากถึงขั้นใด มองจากรูปร่างที่สูงใหญ่ของเขาแล้ว กูปอเหวินย่อมต้องมีพละกำลังที่มากมายแน่นอน เรื่องนี้เว่ยซูเมิ่งเองก็พอจะคาดเดาได้ พละกำลังของข้าเทียบได้กับสัตว์อสูรของเผ่ากิเลนขาวเลยทีเดียว เผ่ากิเลนขาวขึ้นชื่อในเรื่องของพละกำลังที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดมาเนิ่นนาน ตั้งแต่แดนบรรพกาลถือกำเนิดขึ้นมา องค์ยูลายังเอ่ยปากเลยว่า ไม่นานหลังจากนี้ไป เผ่ากิเลนขาวจะให้กำเนิดกิเลนธรรมตัวหนึ่งที่สามารถเหยียบตำหนักของประมุขฟ้าแดนสวรรค์ด้วยเท้าเดียว จนแหลกละเอียดกลายเป็นผุยผงได้ สองตาของเว่ยซูเมิงเป็นประกายแวววาว นางไม่เคยเห็นกูป๋อเหวินแสดงฝีมือที่แท้จริงเลยสักครั้ง เช่นนั้นเราไปขโมยประตูมิติกันเมื่อใดดี กูป๋อเหวินมองนางอย่างรู้ทัน เจ้าคงอยากเห็นฝีมือของข้า ครั้งนี้ข้าจะให้เจ้าดูว่าข้าใช้ลมปราณธาตุสายหมอกเอาชนะหวังเทียนจุนที่ครอบครองธาตุลมอย่างไร น้อยครั้งนะที่กูปอเหวินจะยอมแสดงวิธีการใช้ลมปราณของตนออกมา หากไม่ใช่เว่ยซูเมิงอยากเห็น เขาก็คงไม่อยากให้ผู้ใดได้เห็นมัน เว่ยซูเมิงสะกิดแขนเสื้อกูปอเหวินและค่อยๆขยับเข้าไป เวลาท่านทำลายยานของหวังเทียนจิน ท่านอย่าลืมบอกข้าก่อนเล่า นางไม่อยากพลาดการมองเห็นที่น่าสนใจนั้นจริงๆ กูปอเหวินลูบศีรษะของนางอีกครั้งอย่างอ่อนใจ เจ้าจะไม่พลาดแน่นอน การเอาอกเอาใจภรรยาก็เป็นหน้าที่ของสามีที่ดี เมื่อเขาทำหน้าที่ของสามีที่ดีแล้ว ย่อมเป็นคราวของเว่ยซูเมิงที่จะต้องทำหน้าที่ของภรรยาที่ดีเหมือนกัน กูปอเหวินก้มหน้าลงแล้วจุมพิตอย่างแผ่วเบา ลงไปที่ริมฝีปากของนางทันที เว่ยซูเมิงไม่ทันตั้งตัว นางจึงเบิกตากว้างอย่างตกใจ ชายหนุ่มกดริมฝีปากของตนให้หนักขึ้น ย้ำซ้ำๆ จนริมฝีปากของนางแดงก่ำขึ้นมา เมื่อเห็นว่าสตรีที่อยู่ตรงหน้ากำลังขาดอากาศหายใจ เขาจึงยอมปล่อยนางอย่างแสนเสียดาย ว่าแต่เจ้าจะยอมทำหน้าที่ภรรยาที่ดีของข้าได้แล้วหรือยัง เมื่อเว่ยซูเมิงก้มหน้าลงหลบตาเขายังเขินอาย กูปอเหวินจึงเชยคางนางขึ้นมา เพื่อสบตากับเขาอีกครั้ง ดวงตาของนางหลุบต่ำไม่กล้าสู้ดวงตารีบระยับของเขา จนขนตาสั่นไหวไปมา ภาพนั้นช่างยั่วยวนยิ่งนักในสายตาของกูป๋อเหวิน เขาจึงไม่อาจควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อีกต่อไป ชายหนุ่มช้อนร่างของเว่ยซูเมิงขึ้นมาทั้งตัว แล้วให้นางใช้แขนทั้งสองข้าง คล้องหัวไหล่ของเขาเอาไว้ ก่อนที่จะเหินลงมาจากหลังคา คืนนี้เจ้าก็นอนที่ห้องของข้าก็แล้วกัน น้ำเสียงของเขาแหบพร่าและทุ้มต่ำมากกว่าทุกที ท่านสัญญามาก่อนสิว่า ชั่วชีวิตนี้เวินอี้จะมีแค่ข้า แค่เพียงคนเดียว เว่ยซูเมิงทำใจให้กล้าสบตากับเขา ทั้งที่ถูกกูปอเหวินอุ้มมาไว้ทั้งแบบนั้น ข้าสัญญา ชีวิตนี้แต่ชีวิตหน้า ข้าก็จะขอมีเพียงเจ้าตลอดไป เว่ยซูเมิงรั้งหัวไหล่กูปอเหวินลงมา เพื่อมอบจุมพิตของนางให้เขาเช่นกัน หญิงสาวประทับริมฝีปากของตนลงไปบนผิวแก้มนั้น ที่กำลังโน้มใบหน้าลงมา ข้าเองก็สัญญาว่าข้าจะเป็นคนของท่านตลอดไป นางเองก็ให้สัญญาที่เท่าเทียมกัน อากาศยามนี้เริ่มหนาวเย็นลงไปทุกที กูป๋อเหวินจึงอุ้มเว่ยซูเมิงกลับห้องของตนเองไป เขาใช้อาคมเล็กๆเปิดประตูห้องออกทั้งที่ยังอุ้มนางชายหนุ่มวางร่างอันบอบบางของเว่ยซูเมิ่งลงอย่างอ่อนโยนส่งยิ้มให้นางก่อนที่จะเดินไปปิดประตูห้องที่ยังคงเปิดอ้าอยู่อย่างแผ่วเบา เว่ยซูเมิ่งนั่งรออยู่บนเตียงจนกระทั่งเขาเดินเข้ามาใกล้หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาทั้งสองคนจะได้กลายเป็นคนคนเดียวกันเปลวเพลิงที่แผดเผาทั้งสองร่างยังไม่เท่ากับความอบอุ่นและความเอาใจใส่ของกูปอเหวินที่มีให้นาง เว่ยซูเมิ่งได้รับการทนุถนอมเป็นอย่างดีจนกระทั่งความบ้าคลั่งและสงครามบนเตียงได้ยุติลงทั้งสองคนนอนหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันนี่เป็นคืนแรกที่พวกเขากลายเป็นสามีภรรยากันอย่างแท้จริงดังนั้นกูปอเหวินจึงไม่ได้เรียกร้องจากนางมากจนเกินไป ไว้ให้นางคุ้นชินกับความแปลกใหม่เสียก่อนเขาค่อยคิดดอกเบี้ยจากนาง บนหลังคาเรือนอีกหลังหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปเมื่อไหร่พวกเจ้าจะกลับไปนอนกันเสียทีข้าง่วงจะตายอยู่แล้วรู้หรือไม่ ตีฟู่เฉิงโวยวายขึ้นมาศาสตราวุธทั้งหมดหันมามองหน้ากัน เจ้าถามเซียวหวนจงสิเจ้าจะมาถามพวกเขาทำไมตวนเฉิงเป็นคนเอ่ยออกมาเพราะพูดหนอนใบชาคือตัวตั้งตัวตีที่เรียกให้ทุกคนออกมาแอบดูเช่นนี้ทั้งๆที่ความจริงแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปแอบดูใกล้ๆเลยสักคนเซียวหวนจงลูบศีรษะเล็กๆของตนแล้วยิ้มประจบออกมาข้าขอโทษพวกเจ้าก็แล้วกันหลังจากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปเว่ยซูเมิ่งกลายเป็นหูหยินน้อยของเจ้าสำนักไร้ใจโดยชอบธรรมแล้วพวกเขาจะได้หมดห่วงกันเสียทีกลับแดนตงเทียในครั้งนี้ศาสตราวุธหมายมั่นปั้นมือเอาไว้แล้วว่า จะป่าวประกาศเรื่องนี้ออกไปให้รู้โดยทั่วๆกันคืนนี้น้ำค้างแรงจนกระทั่งหนาวสั่นทว่าภายในห้องของกูป่อเหวินนั้นกลับมีความอบอุ่นยิ่งกว่าสถานที่ใด เวลาที่จะต้องอยู่ณแดนหงซานก็เหลือน้อยลงไปทุกทีแม้ที่นี่จะไม่มีสิ่งใดให้ต้องอาวรณ์แต่อย่างน้อยก็เป็นสถานที่ที่ช่วงเวลาหนึ่งพวกเขาก็ได้มาอยู่อาศัยและพบเจอกัน ดวงจันทร์ที่นี่จะเหมือนกับดวงจันทร์ที่โน่นหรือไม่นั้นไม่สำคัญเท่ากับความผูกพันหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดจากไป พรุ่งนี้คือวันสุดท้ายที่ทุกคนจะอยู่ที่นี่ต่อไปแน่นอน ตอนที่ 32 ชื่อตอนว่า กลับแดนตงเทียน มู่ฟงทำงานผิดพลาดสงครามระหว่างแคว้นปี้เฉินกับราชสำนักหงซานจึงเริ่มต้นขึ้นทันทีกวนจืออิงนำทัพทหาร10,000 นายมุ่งตรงมายังใจกลางของราชสำนักโดยไม่ฟังคำทัดทานจากใครในกองทัพของเขามีฝูมู่หลินติดตามมาด้วยเนื่องจากพวกเขาทั้งสองคนได้ทำข้อตกลงกันความสามารถของนางเป็นที่ยอมรับของราชทายาทแคว้นปี้เฉินนางจึงยังไม่ถูกเขาฆ่าตายในตอนนี้กองทัพแคว้นปี้เฉินใกล้เข้ามา ราชาหวังเทียนจุนก็นำทัพด้วยตัวเองเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากันณชายแดนแคว้นปี้เฉินกับราชสำนักหงซาน กวนจืออิงให้กองทัพจากแคว้นต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาโอบล้อมราชสำนักเอาไว้จากทุกทาง ราชสำนักหงซาน หากพวกเราทุกแคว้นเข้าโจมตีพวกเจ้าพร้อมกัน พวกเจ้าก็แค่รอวันตาย หัวหน้าองครักษ์เสื้อแพรของพวกเจ้าถูกฆ่าสังหารไปแล้ว และคนต่อไปก็คือเจ้าหวังเทียนจุน กวนจืออิงประกาศกร้าวออกมา เขานั่งอยู่บนม้าศึกและถืออาวุธเทพชิ้นหนึ่งเอาไว้ เบื้องหลังของเขามีฝูมู่หลินที่ขี่ม้าอีกตัวตามมา ทหารทั้ง10 หมื่นนายเตรียมพร้อมที่จะออกรบทันที เด็กอย่างเจ้าเคยเห็นหรือว่าสงครามที่แท้จริงเป็นอย่างไร หวังเทียนจินไม่ได้มีโทสะกับการยั่วยุนั้น เขาพบเห็นสงครามที่นองเลือดมามาก ตั้งแต่ที่ยังอาศัยอยู่ที่ดินแดนตงเทียน กวนจืออิง ข้าจะบอกเจ้าเองว่า สงครามที่แท้จริงเป็นอย่างไร เจ้ามันก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่ลำพองในตัวเอง โดยที่ยังไม่รู้ว่าอะไรคือแผ่นฟ้า ข้าหวังเทียนจินผู้นี้ก็คือแผ่นฟ้าของดินแดนแห่งนี้อย่างไรเล่า ราชาอย่างเขาไม่เคยพ่ายแพ้กับมนุษย์ธรรมดา เขาใช้วิชาตัวเบา เหินลอยขึ้นฟ้า ก่อนที่จะเรียกกระแสลมทั้งหมดให้มารวมกัน กระแสลมเหล่านี้หมุนวนรอบกายหวังเทียนจิน จนเกิดเป็นพายุลูกใหญ่ขึ้นมาทันตา กองทัพนับ10 หมื่นนายของกวนจืออิงเหล่านั้น แทบจะถูกพายุลูกนี้พัดพาจนกระจัดกระจายปลิวตามลมไป กวนจืออิงรีบใช้อาวุธเทพของตนออกมาป้องกันทันที อาวุธเทพระดับต่ำเช่นนั้น ยังอาจหาญเอาออกมาเพื่อสู้กับข้า วันนี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่า อาวุธเซียนของข้าแข็งแกร่งกว่าอาวุธโง่ๆของเจ้ามากเพียงใด หวังเทียนจุนเรียกประตูมิติที่ครั้งหนึ่งที่ตนขโมยออกมาทันที กูเป่าเหวินที่รอช่วงเวลานี้อยู่แล้วชายหนุ่มก็รีบเหินตัวลงมา เวลานี้เขาก็ยังคงลอยตัวอยู่กลางอากาศ ในท่วงท่าที่สง่างาม น่าเกรงขามและดุดัน เว่ยซูเมิ่งกับภูตน้อยทั้งสองเวลานี้กำลังอยู่ภายใต้ตะข่ายล่องหน จึงไม่มีผู้ใดมองเห็นพวกนาง ระหว่างที่กำลังรอดูเรื่องสนุก นางก็ไม่พลาดที่จะหยิบของว่าง และน้ำชาออกมาวาง เพื่อทานไปพร้อมๆกัน หวังเทียนจิน ข้าก็จะทำให้เจ้าได้เห็นว่า อะไรที่เรียกว่าสงครามอย่างแท้จริง กองทัพโครงกระดูกกิเลนนับพันผุดจากพื้นดินขึ้นมา พวกมันขยับร่างกายได้เองราวกับมีชีวิต แล้วตรงเข้าไปเข่นฆ่ากองทัพของทั้งสองฝ่ายทันที โดยไม่แยกแยะว่าเป็นกองทหารของฝ่ายใด กูป๋อเหวินเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน หวังเทียนจิ้นตกใจอย่างแท้จริง กูป๋อเหวินยิ้มหยันออกมา เจ้าทรยศสำนัก ซ้ำยังขโมยอาวุธเซียนหนีมา ข้าในฐานะเจ้าสำนักคนปัจจุบัน จะเป็นคนลงโทษเจ้าเอง เจ้าจะว่าอย่างไรเล่า กูป๋อเหวินสร้างหมอกควันสีดำขึ้นมารอบกายตน หวังเทียนจิ้นรีบถอยร่นไปทางด้านหลัง เขาเก็บประตูมิติกลับมาแล้วใช้ยันที่ตนสร้างขึ้นผนึกมันเอาไว้ ต่อให้กูปอเวินได้ประตูมิตินี้ไป เขาก็ไม่สามารถเปิดมันออกใช้งานได้อยู่ดี กูปอเวินสร้างกรงเล็บกิเลนจากพลังธาตุหมอก แล้วซัดมันออกไป กรงเล็บกิเลนตรงเข้าไปทำลายพายุหมุนรอบกายหวังเทียนจิ้นภายในพริบตา กวนจีนกับฝูมู่หลินมองภาพนั้นอย่างไม่เชื่อสายตา นี่มันการต่อสู้ประเภทใดกัน คนสองคนจะลอยตัวอยู่กลางอากาศได้นานขนาดนี้ได้อย่างไร หวังเทียนจิ้นเมื่อลมปราณธาตุลมของตนถูกทำลายลงแล้ว เขาก็คิดที่จะพาประตูมิตินี้ไปทันที ระหว่างนั้นกูปอเวินได้เรียกกระพวนลวงตาออกมาใช้งาน เขาใช้กระพวนชิ้นนี้ ชักใยกองทัพกระดูกกิเลนให้มุ่งตรงไปทางหวังเทียนจิ้นพร้อมๆกัน เส้นใยของกระพวนลวงตาในยามนี้ มีสีใสเหลือบดำแดง ต่างจากสีใสในเวลาปกติมากมาย บุรุษที่ลอยอยู่กลางอากาศ คอยชักใยแต่ละเส้นด้วยความสำราญ กองทัพโครงกระดูกกิเลน พุ่งตรงไปหาหวังเทียนจิ้นทันที กองทัพนี้กวนจืออิงกับฝูมู่หลินก็เคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่ง นี่เป็นอีกครั้งที่ทั้งคู่ได้มองเห็นมันพร้อมกันอีกครั้ง สิ่งที่เจ้าขโมยมา สักวันหนึ่ง มันก็ต้องกลับไปอยู่ที่เดิมแน่นอน กูปะเหวินไม่ยอมปล่อยหวังเทียนจิ้นไป เขาไม่สนใจมนุษย์ที่อ่อนแอเบื้องล่าง ราวกับว่าคนพวกนี้ไม่มีตัวตน กวนจืออิงทนไม่ไหวจึงตะโกนขึ้นมา กูป๋อเหวิน ตัวประหลาดอย่างเจ้าเอาฝูสู้ๆของข้าไปซ่อนเอาไว้ที่ใด สิ้นคำพูดของเขาเว่ยซูเมอร์ก็สำลักน้ำชาที่เพิ่งจะดื่มเข้าไปทันที ตีฟู่เฉิงกับเซียวหวนจง คนหนึ่งช่วยเช็ดปากให้นาง อีกคนหนึ่งก็ช่วยตบหลังให้ ดวงตาสีนิน ราวกับความมืดมิดของกู่ป๋อเหวินเปล่งประกายแข็งกร้าว เจ้าคงเบื่อชีวิต จนไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วกระมัง เขาไม่ได้โกรธที่กวนจืออิงหาว่าตนเป็นตัวประหลาด แต่มีโทสะเพราะคำพูดอย่างลังของเขา นางเป็นภรรยาของข้า เจ้าไม่คู่ควร กูปะเหวินซัดลมปราณใส่ร่างของกวนจืออิงที่อยู่ด้านล่างทันที กวนจืออิงกระเด็นออกมาจากหลังม้าไปไกลหลายจัง ก่อนที่จะกระแทกลงกับพื้น แล้วกรากเลือดไหลคำออกมา ฝูมู่หลินคิดอยากจะเอ่ยอะไรออกมา ครั้นเมื่อสบตากับเขา ดวงตาที่เย็นชาของกูป๋อเหวิน นางจึงได้แต่เงียบไป นางไม่อาจจะครอบครองแม้เพียงเสี้ยวหนึ่งของหัวใจของกูป๋อเหวินได้เลยจริงๆ เมื่อจัดการตัวเกะกะไปจนหมดสิ้นแล้ว กูป๋อเหวินก็หันมาสนใจหวังเทียนจุ้นอีกครั้ง เว่ยซูเมิ่งที่นั่งลงที่เดิมแล้วเริ่มทานของว่างของนางต่อไป หวังเทียนจิ้นไม่ทันขยับกาย กูเปอเหวินก็หยิบแส้ปัดทรงธรรมออกมา ท่วงท่าของเขายามถือแส้ปัดเอาไว้ในมือ ก็ดูคล้ายกับเทพเซียนอยู่เช่นกัน กูปอเหวินสะบัดแส้ปัดทรงธรรมขึ้นกลางอากาศทำให้เกิดเป็นหมอกหนาขึ้นมาไปทั่วทั้งบริเวณ หวังเทียนจิ้นมองเห็นอะไรได้ไม่ชัดเจน เขาคิดจะขโมยอาวุธเทพของกวนจืออิงเพื่อหลบหนีไป ราชาแห่งราชสำนักหงซานใช้พลังปราณทั้งหมดที่มีเรียกกระแสลมทั้งหมดให้มารวมตัวกันอีกครั้ง เขาจะใช้กระแสลมเหล่านี้พัดเมฆหมอกให้จางหายไป เมื่อมองเห็นว่ากวนจืออิงอยู่ที่ตำแหน่งใด หวังเทียนจินก็รีบตรงเข้าไปหารัชทายาทแคว้นปี้เฉินทันที ส่งอาวุธเทพอันนั้นมาให้ข้า กวนจืออิงถอยหลังอย่างลนลาน มือทั้งสองข้างของเขากอดอาวุธเทพของตนเอาไว้แน่น หวังเทียนจินคำรามออกมา ปังปังปัง ร่างของกวนจืออิงแหลกเป็นชิ้นเนื้อในเวลาเดียวกัน รัชทายาทแคว้นปี้เฉินเบิกตาโพลงและตายอย่างไม่เป็นธรรม พร้อมกับความตกใจ อาวุธเทพที่ถือเอาไว้ก็ถูกหวังเทียนจิ้นแย่งเอาไปในเวลานั้นเอง หวังเทียนจิ้นอาศัยการควบคุมธาตุลม สร้างลมจำนวนหนึ่งขึ้นมาในท้องของกวนจืออิง โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกตัวแต่อย่างใด เมื่อร่างนั้นไม่สามารถรองรับลมจำนวนมากได้ไหว ร่างนั้นก็ระเบิดออกมา ฝูมู่หลินมองภาพนั้นจนตาค้างแทบหยุดหายใจ กูปอเหวินนิ้วหน้าแล้วขมวดคิ้วเข้าหากัน เขาไม่ชอบหน้าหมอนี่ก็จริง แต่ก็ไม่ถึงขั้นอยากฆ่าให้ตาย หวังเทียนจิ้นเริ่มไม่รู้จักแยกแยะชั่วดีมากขึ้นทุกที เว่ยซูเมิงก็คิดไม่ถึงว่ากวนจิงจะตายอย่างง่ายดายด้วยวิธีการเช่นนี้ ครั้นมองไปยังหวังเทียนจิ้น นางจึงเข้าใจแล้วว่าผู้ฝึกตนขั้นจักรพรรดิระดับกลาง เก่งกาจเพียงใด กูปอเหวินรีบเหินกายไปดักหน้าหวังเทียนจิ้นเอาไว้ได้ทันเวลา ส่งประตูมิติมาให้ค่ะ เขาเองก็ไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่อีกเช่นกัน หวังเทียนจิ้นหัวเราะร่าขึ้นมา ถ้าอยากได้นักเจ้าก็เอาไป เขาขว้างประตูมิติและมียันแผ่นหนึ่งปิดผนึกเอาไว้ ไปทางกูปอเหวินทันที กูปอเหวินสะบัดแส้ปัดทรงธรรมในมือครั้งหนึ่ง เพื่อทำลายเขตอาคมที่ติดตัวมากับประตูมิติด้วยออกไป ระหว่างนั้นชายหนุ่มก็เปลี่ยนร่างกลายเป็นกิเลนขาวตัวใหญ่ในพริบตา ยันขั้นหกที่ถูกแปะอยู่บนมิติก็ถูกฉีกทิ้งอย่างไม่เป็นชิ้นดี นี่คือพละกำลังอย่างที่ไม่มีสิ้นสุดของเผ่ากิเลนขาวอย่างแท้จริง หวังเทียนจินเมื่อรู้ความจริงเข้า เขาจึงคิดที่จะใช้อาวุธเทพที่แย่งชิงมาจากกวนจืออิงหลบหนีไป กูปะเหวินในร่างของกิเลนขาวกลับมาเป็นบุรุษรูปงามอีกครั้ง ทันทีที่หวังเทียนจินกำลังหนีพ้น ชายหนุ่มก็ขว้างแผ่นยันแผ่นหนึ่งออกไป ยันอเวจี นี่คือยันขั้นเก้าอย่างแท้จริง เว่ยซูเมิ่งไม่อยากนั่งเฉยได้อีกต่อไป นางวิ่งออกจากเขตอาคมของถงอี้เพื่อมองยันแผ่นนั้นอย่างชัดเจน หวังเถวียนจินดวงวิญญาณแตกซ่านภายในพริบตา กูเปาเหวินได้ประตูมิติกลับมา เขาจึงคิดจะพาเว่ยซูเมิ่งกลับแดนตงเทียน เว่ยซูเมิ่งวางมือของตนลงบนมือของกูเปาเหวินที่ยื่นมาหานางทันที กูเปาเหวินใช้ทวนกิเลนสังหารของกองทหารของราชสำนักของซานที่เหลือภายในพริบตา ข้าเห็นว่าเจ้าพอจะมีความสามารถอยู่บ้าง เช่นนั้นข้าจะให้เจ้าปกครองดินแดนหงซานกันแล้วกัน กูเปาเหวินเอ่ยกับฝูมู่หลินก่อนที่จะพาเว่ยซูเมิ่งผ่านประตูมิติไป ศาสตราวุธที่เหลือพร้อมกับภูตน้อยทั้งสองตนก็รีบตามหลังมา ฝูมู่หลินแม้ไม่อาจทำใจยอมรับได้ในทันที ทว่านางก็รู้ดีว่านางไม่อาจไล่ตามบุรุษผู้นี้ได้ทัน แค่เขาไม่สังหารนาง นี่ก็ดีกว่าสิ่งใด ดินแดนแห่งนี้ไม่มีบุรุษที่นางมีใจให้อีกแล้ว เช่นนั้นนางก็จะดูแลแผ่นดินแห่งนี้เพื่อระลึกถึงเขาแทน สำหรับโครงกระดูกร่างนี้คือสามีข้าก็จบเล่ม 1ไปแล้วนะคะ ยังไงก็โปรดติดตามต่อในเล่ม 2นะคะ ยังไงอ้อมก็จะมาลงทุกวันแล้วนะคะ